ใบวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมภาคปฏิบัติ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม หมายถึงข้อความหรือรายละเอียด ซึ่งบ่งบอกถึงพฤติกรรมที่ต้องการให้ผู้เรียนแสดงออก หลังจากได้ผ่านการเรียนรู้มาแล้ว ส่วนประกอบของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมแบ่งออกเป็น สาม ส่วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง พฤติกรรมขั้นสุดท้าย หรือพฤติกรรมที่คาดหวัง หมายถึงพฤติกรรมที่คาดหวังเมื่อสิ้นสุดการเรียนการสอน ผู้เรียนที่ผ่านการเรียนรู้จะต้องทำอะไรได้บ้าง โดยสามารถสังเกตและวัดผลได้ โดยวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมจะต้องขึ้นต้นด้วยคำกริยา เช่นคำว่า บอก อธิบาย จำแนก สร้าง คำนวณ แก้ไข เป็นต้น ส่วนที่ สอง สถานการณ์หรือเงื่อนไขที่ทำให้เกิดพฤติกรรมนั้น หมายถึงข้อความบ่งบอกถึงสิ่งแวดล้อม สถานการณ์หรือเงื่อนไขที่จะให้ผู้ฝึกอบรมแสดงพฤติกรรมที่คาดหวังออกมา เช่น บอกความหมายของโลโก้ ส่วนที่ สาม คือ เกณฑ์หรือมาตรฐานของสมรรถนะที่ต้องการ จะบ่งบอกถึงเกณฑ์ขั้นต่ำของผู้เรียนว่าจะต้องทำได้เพียงใด จึงจะเป็นที่ยอมรับว่าผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์แล้ว เช่น อธิบายความหมายของโลโก้ได้ถูกต้อง บอกโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพกราฟิกได้อย่างน้อย สาม โปรแกรม เป็นต้น ลักษณะของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่ดี เขียนเป็นประโยคบอกเล่า เช่น ติดตั้งระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ได้ บอกความหมายของโลโก้ได้ ขึ้นต้นด้วยคำกริยาที่สามารถสังเกตและวัดผลได้ เช่นคำว่า บอก อธิบาย เขียน เป็นต้น เขียนวัตถุประสงค์ให้สมบูรณ์ โดยระบุเงื่อนไขหรือมาตรฐานที่ต้องการให้ชัดเจน เช่น บอกโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพกราฟิกได้อย่างน้อย สาม โปรแกรม เป็นต้น เขียนวัตถุประสงค์แต่ละข้อให้มีเพียงพฤติกรรมเดียว เช่น อธิบายขั้นตอนการสแกนไวรัสได้ถูกต้อง เรียงลำดับวัตถุประสงค์ก่อนหลังให้เหมาะสม เมื่อผู้วิเคราะห์เขียนวัตถุประสงค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้วิเคราะห์นำวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมไปกรอกลงในแบบฟอร์มใบวัตถุประสงค์ปฏิบัติ จากนั้นทำเครื่องหมายกากบาทกำหนดระดับทางทักษะฝีมือในช่องระดับ พี เอส ว่าต้องการให้ผู้เรียนมีระดับทักษะฝีมือระดับใด